Esto solo empieza.
Yo, Don,
Mueve la cabeza.
I'm on it, baby. I got you. Let's get it. A superstar, doing my thing, switching them lanes. And ain't no way I'm gonna let nobody take my style of Johnny Coltrane. And no matter how far, struggle will not come without pain. And I'ma get it while it's hot, better get it before I drop all day. And shout out on them. To all my sexy ladies, put your hands up to the sky and just go crazy.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนค่ะวันนี้นะคะเป็นวันหยุดของโรสนะอ่าเมื่อวานนี้นะคะโรสออกไปทำงานวันเสาร์นะโรสได้ parcel นะคะจากร้านของอ่าน้องเรนนะคะน้องเรนเนี่ยเป็นหนึ่งในแม่ค้าออนไลน์นะคะนางก็จะขายพวกอ่าอาหารนำเข้าจากไทยสินค้าจากไทยนะคะจิปาถะเลยนะโรสรู้จักน้องเรนมาเกือบสองปีแล้วจะสองสองปีแล้วนะคะก็คือว่า น้องเรนเนี่ยอ่าเป็นแม่ค้าที่แบบมีความรับผิดชอบนะคะอาหารที่นางขายมีอาหารเสริมมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลากหลายรสสั่งมากินเยอะแล้วนะคะแล้วถ้าน้องกลับเมืองไทยเนี่ยน้องก็อ่าจะรับหิ้วของด้วยนะหิ้วของจากอ่าอังกฤษไปไทยจากไทยไปอังกฤษแล้วน้องกลับ ถ้าจำไม่ผิดนะน้องกลับเมืองไทยนี่สองครั้งต่อปีนะคะน้องน่ารักมากเนอะอ่าเห็นน้องเลนนะคะเปิดรอบกุ้งจ่อมนะกุ้งจ่อมเนี่ยเห็นอ่าเพื่อนๆนะคะมาดามใส่ฝอเนี่ยนะคะในเกาะ the ยู เค นะเข้ามาอ่ะออเดอร์ยี่ห้อนี้กับน้องเลนนะคะแล้วน้องเลนบอกว่าการันตีอร่อยมากเป็นยี่ห้อดังนะคะจากเมืองไทยเลยเนอะแล้วก็คือว่าอ่าเอามาทานกับข้าวเหนียวนะคะข้าวร้อนๆแล้วก็ผักอ่าต้มนะคะหลังเลิกงานมานี่คือจบเลยหรือว่าจะเอาไปใส่นะคะในอ่ะส้มตำอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะแทนอ่าน้ำปลาร้านะคะหรือแทนหอยดองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็รสชาติแซ่บเวอร์นะคะเห็นอ่า เพื่อนๆมาดามสายฝอเนี่ยนะคะเข้าไปอ่าเม้นในกระทู้นะคะนะแล้วก็เลยเออเอามาสามขวดนะคะเอามาสามขวดราคาก็ดีงามนะอ่าเดี๋ยวเรากินเสร็จอร่อยยังไงนะถ้าเราชอบเดี๋ยวเราจะกลับไปสั่งใหม่นะถ้าหมดแล้วแล้วก็ขอมารีวิวด้วยนะคะว่าอ่าน้องเลนเนี่ยเขามียี่ห้ออ่ะขนมจีนของเขานะคะจะมีขนมจีนหลากสีนะมีเป็นธรรมชาติขนมจีนสีเขียวก็คือใบเตยนะคะสีเหลืองก็คือ อ่า เขาจะใส่สีธรรมชาตินะเดี๋ยวก่อนนะสีสีขาวคือธรรมชาติน้ำตาลนี่คือข้าวกล้องชมพูนี่น้ำแตงโมสีเขียวใบเตยสีเหลืองอ่าสีฟักทองสีส้มคือสีแครอทสีฟ้าคือสีอัญชันนะคะอันนี้เป็นแบรนด์ของอ่า น้องเลนเองนะเพราะว่า เขาจะมีบริษัทชื่อ เอส บี Little Asia นะคะนะแล้วลูกสาวอ่าลูกครึ่งของน้องเลนคนสวยเนี่ยจะชื่อน้องกำไลนะคะ น้องกำไลก็จะเป็นอาหน้าปกนะคะ จะเป็นอายี่ห้อเนี่ยนะคะ ของขนมจีนที่อาน้องเรนสั่งทำจากโรงงานเราเคยกินแล้วนะคะ เพราะว่าน้องเรนเนี่ยแถมขนมจีนมาให้รสนะ การ ซี เอฟ ครั้งก่อนๆแล้วก็คือขนมจีนเนี่ยอร่อยมากนะคะ ต้องยอมรับเลยนะว่าอร่อยแล้วก็เลยสั่งเขามานะคะ ราคาดีงามมากนะคะ ก็คือว่าอ่า นะ ทั้งหมดเนี่ย สี่ปอนด์ก็สิบนะคะนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะ ชอบขนมจีนแบบว่าสีๆเนี่ยเอาไปจัดงานแบบว่าปาร์ตี้คนไทยหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าให้พวกฝรั่งกินเนี่ยไปสั่งได้นะถ้าชอบสีๆแต่เผอิญรถเป็นคนชอบขนมจีนสีธรรมชาติไม่คือไม่ต้องใส่สีไม่ต้องอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะรถก็เลยสั่งแบบสีขาวมา แต่ขอแบบโฆษณาให้น้องเลนหน่อย ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบขนมจีนหลากสีเนี่ยนะคะเขาจะมีแบบสีธรรมชาติเลยนะเนี่ยสั่งทำเหมือนในรูปอย่างนี้เลยนะคะ เอาวางเป็นถาดไว้จัดงานเอาไว้ไปถวายพระอ่าที่วัดไทยนะคะ ในวิมเบิลดันหรือว่าอ่าตามงานวัดต่างๆเนี่ยนะคะ โฆษณาให้น้องเลนหน่อยนะ เพราะว่าน้องเลนน่ารักกับรถทุกครั้งในการ ซี เอฟ นะคะ แล้วก็อ่างวดนี้น้องเลนมีกระเป๋าสานนะคะ เป็นกระเป๋าสานฝีมือคนไทยนะคะนะ อันนี้เนี่ย รถจะถือวันที่รถไปอ่าช้อปปิ้งไปแบงก์วันหยุดงานเนี่ยนะคะรถจะไปซื้อของเพราะว่าอ่ากระเป๋าสานเนี่ยนะคะ เมืองไทยเนี่ยเขาเรียกว่ามัน unique นะคะ มันแปลกแล้วก็คือมัน individual นะคะ เราใส่ของอาหารหนักๆได้เนาะเอ่ออย่างเงี้ยแล้วก็มันจะมีตุ๊กตาเนี่ยตกแต่งมันเขาน่ารักมากเขามีหลายไซส์เลยนะร้านน้องเลนเนี่ยนะคะรถเคยสั่งมาแล้วนะ แล้วก็คือว่าใบหนึ่งเป็นลายแบบว่า อันนี้เป็นลายทางขวางเป็นลายแบบว่าทางตรงก็มีนะคะ แต่ลูกสาวรถเขาอะเขาเห็นอะแล้วเขาบอกมามี่น่ารักจังเลยมามี่ไปซื้อกระเป๋าที่ไหนเขาไม่เคยเห็นที่อังกฤษนะคะเขามาหาลูกเขามาหารถวันอาทิตย์ แล้วก็บอกว่าถ้า you ชอบ you เอาไปนะคะ ก็ให้ลูกไป ก็เห็นน้องเลนมาวางกระเป๋านะคะ ตุ๊กตานะ แบบมีหลายลายมากอะน้องน่ารักอะแล้วก็คือแบบมีสายอะหิ้วได้อะซัมมง summer อะไรอย่างเงี้ยไปท่องไปเที่ยวทะเลไป park อะไรอย่างเงี้ย คือรับรองนะ ถ้าเพื่อนๆน่ะถือไปเนี่ยนะคะ พวกฝรั่งมองตาเป็นมัน จริงๆ เพราะว่าพวกฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบของแปลกๆนะคะ แต่ว่าประเทศเขาเนี่ยหาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่มีงานฝีมือนะคะ ไม่มีคนที่ว่างพอจะมานั่งทำตุ๊กตาอย่างเงี้ยเผอิญคนไทยเนี่ยนะคะ ตามชนบทเนี่ยเขาเก่งเขาสานตะกงตะกร้านะคะ สานอ่ะพวกแบบกระปอกกระเป๋านะคะ ทางภาคอีสานภาคใต้ภาคอะไรอย่างนี้เห็นมาดามสายฝอเนี่ยหลายคนแล้วที่เป็นคนใต้คนอีสานเนี่ยไปเอากระเป๋านะคะ หัตถกรรมเนี่ยศิลปะไทยเนี่ยมาขายใน the ยู เค แล้วเอามาวางทีไรเนี่ยนะคะ ขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะคะนะ เพราะว่าหนึ่งมันช่วยลดโลกร้อนแล้วมันก็ทนด้วยนะคะนะ อ่าใส่ของหนักๆได้ไม่ขาดเหมือนถุงพลาสติกพวกฝรั่งอะซื้อปอนด์หนึ่งสองปอนด์ไม่นานแป๊บเดียวขาดสะบั้นนะคะ อย่างไปช้อปปิ้งที่เทสโก้เนี่ยนะคะเราจะเอาไปแต่ว่าอย่างเงี้ยทนทนแน่เป็นกระเป๋าสานนะคะ ใส่ของหนักๆอย่างเงี้ยได้เลยนะคะนะเออแบบว่า versatile มากนะคะ แล้วก็ ไม่เสียดายเงินอะนะ กว่าจะ import เข้ามากว่าจะส่งมาหน้าบ้านนี่คือราคาดีแล้วเอาไปถือเนี่ยนะคะ ดูหรู high-end ดูมีสไตล์ ดูแปลกนะคะ ดูเด่นไปเลยนะ แล้วครั้งนี้น้องเลนนะคะ แถมอาขนมปังขาไก่รสเค็มนะคะ แบบเล็กๆมาให้รสกินเล่นด้วยนะเพราะน้องเลนรู้ว่ารสชอบกินขนมปังนะคะ ขาไก่สมัยก่อนไป ซี เอฟ กันบ่อยพวกขนมจุกจิก แต่พอทีนี้ลดลดความอ้วนไงนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้กินพวกขนมจุกจิกอะไรมากมายแล้วเราก็กินอาหารเสริมนะคะ อาหารเสริมแบบบล็อกเบิร์นอะไรเงี้ย มันก็ไม่ค่อยอยากกิน แต่ว่าน้องเลนแถมมาให้ อันนี้เราจะเอามากินนะ แบบว่าหลังเลิกงานถ้าหิวอะไรเงี้ยขับรถกลับก็คือจกกินนะคะนะ ต้องขอขอบคุณน้องเลนมากๆเลยนะ ที่แบบว่าใจดีแถมของแถมให้ทุกการ ซี เอฟ แล้วก็น้องเลนเนี่ยนะ อาจจะชอบแบบว่าขายของที่ร้านอื่นไม่มีขายของแปลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะรถได้ข้าวของจากร้านร้านนางมาก็เยอะแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกันไปกดเป็นเพื่อนนะคะ กดติดตามนะรถติดแผนที่ลายแทงให้น้องเลนแล้วนะคะ ใครสนใจอาหารไทยนำเข้านะคะนะ อาหารอาเสริมนะคะนะ แล้วก็พวกจิปาถะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใครสนใจสินค้าอะไรนะคะ แบบไปเห็นอะสินค้าเซเว่นนะคะ มีมีโครงมีครีมมีเซรั่มอะไร อยากให้น้องเลนไปเอามาให้ไปคุยกับแม่ค้าหลังบ้านนะคะ น้องเลนสามารถพูดคุยกับชิปปิ้งแล้วก็อ่ามาบอกราคาดีงามเราพูดเลยนะ ลดได้ราคาดีงามจากร้านน้องเลนอะมากกว่าร้านอื่นนะคะนะน้องเลนน่ารักมากเดี๋ยวพออ่าเซรั่มบางตัวของรถหมดแล้วเนี่ยนะคะ เดี๋ยวรถจะไปอ่าไป ซี เอฟ กับนางอีกนะคะนะ เพราะว่าเวลาเราซื้อของเยอะๆเนี่ย เราไปสั่งอ่าอย่างร้านน้องเลนอย่างเงี้ยนะคะรถสั่งสต็อกทีเนี่ยเซรั่มรถใช้หลายยี่ห้อมากเลยนะเออเพราะรถไม่ฉีดโบท็อกไม่ฉีดฟิลเลอร์ไม่ไม่ทำศัลยกรรมนะคะ ฉะนั้นหนังหน้าหนังคอเนี่ยรถกลางคืนตอนเช้าเนี่ยรถประโคมนะคะเออรถใช้เวลากับหน้าประมาณเกือบสิบนาทีอ่ะอ่าทาเซรั่มนะคะ ยี่ห้อต่างๆ ทาคงทาครีมอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะหน้ารถเนี่ยมันถึงแบบว่านะมันถึงตึงนะคะ อายุ สี่สิบสี่ ปีแล้วนะ ใช้ผลิตภัณฑ์ของไทยเนี่ยแหละนะอ่าราคาดีงามแล้วก็ไม่ได้เวอร์ แล้วก็ได้ผลจริง มีประสิทธิภาพจริงนะคะ ลองกับตัวเองแล้วก็มีรีวิวจากคนไทยจริงๆที่ใช้ แล้วก็เป็นการช่วยสนับสนุนโรงงานไทย คนไทยให้มีงานทำสนับสนุนนะคะ แม่บ้านสายฝอมาดามในเกาะ the ยู เค นะคะ อย่างน้องเลนเนี่ยที่ไม่ได้ออกไปทำงานนอกบ้านนะคะ เลี้ยงลูกเนี่ยนะคะ มาขายของออนไลน์ด้วยกันนะคะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะไปอ่า ซี เอฟ อะไรนะคะ เราจะ อ่ะมาทำรีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะเผื่อเพื่อนๆมีไอเดียอยากกินอาหารเหมือนกัน อยากใช้ของสวยๆแบบนี้เหมือนกันนะคะ มาดูได้ที่ช่อง YouTube Rose London แล้วก็ Facebook ค่ะนะคะเผื่อจะได้รู้ว่าร้านไหนขายอะไรบ้าง แล้วก็จะได้วิ่งไปร้านถูกนะคะนะคืนนี้ขอจากลากันไปก่อนค่ะ แล้วครั้งหน้าเราจะไป ซี เอฟ ที่ร้านไหนอะไรยังไง เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
Yo, Don, I'm on it, baby, I got you. Let's get it. A superstar, doing my thing, switching them lanes. And ain't no way I'm gonna let nobody take my style or Johnny Coltrane. And no matter how far, my struggle will not come without pain. And I'ma get it while it's hot, better get it before I drop all day. And shout out on them. To all my sexy ladies, put your hands up to the sky and just go crazy.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะที่กำลังติดตามชม Facebook แล้วก็ทาง YouTube ของ Rose London นะคะ เมื่อวานนี้นะรถออกไปทำงานแล้วก็กลับมาบ้านนะคะรถได้รับ parcel นะคะ จากร้านของพี่กุ้งนะคะสิริพรนะ ร้านนี้รถเคยไปสั่งอาสบู่นะคะนะอ่า Make in Thailand นะคะ เป็นสบู่ที่อ่าเป็นสบู่ที่ผลิตจากเมืองไทยนะคะ แล้วก็อ่าเป็นอ่าสบู่ที่หอมมากนะคะนะสำหรับ for sensitive skin นะคะนะจะสั่งสบู่เคยเคยใช้แล้วแล้วก็หอมมากหอมติดตัวเลยนะ เป็นสบู่น้ำผึ้งนะคะ แล้วก็อ่าเป็นสบู่ที่ทำมาจากธรรมชาตินะคะนะเออใช้ได้ทั้งตัวเลยนะอ่ารถสั่งมาทีนี้คือรถจะสต็อกแน่นๆเลยนะคะแบบว่าสิบเลยนะคะ คือสิบอ่าสิบก้อนนะคะนะอ่าเพราะว่ารถไม่ใช้อา shower cream รถไม่ใช้อะไรที่เป็นของพวกฝรั่งนะคะ เพราะว่า chemical เยอะมากนะคะ แล้วรถได้ช่วยอ่าอุดหนุนคนไทยด้วยนะคะนะอ่าโรงงานที่ไทยแล้วก็แม่ค้าที่ไทยในเกาะ the ยู เค นะคะนะอ่าอันนี้นะรถมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ตัวเนี้ยเวลาใช้นะคะไม่แพ้แล้วก็ผิวไม่แห้งตึงใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัวทั้งจิมินะคะ ไม่มีอาการแพ้ใดๆเกิดขึ้นแล้วรถเป็นคนที่ผิว sensitive ง่าย ถ้ามีอะไรแพ้ปุ๊บเนี่ยนะคะนะหน้าเราจะเห่อแดงขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้เนาะอันนี้รถมาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะอ่าว่ามีร้านของพี่กุ้งนะคะอ่าร้านเดียวนะคะที่นำเข้าสบู่ตัวนี้แล้วก็ขายตัวนี้ แล้วเราก็เคยใช้แล้วติดใจแล้วก็หอมมากนะคะ ก้อนหนึ่งเนี่ยอาบน้ำอ่าเช้ากลางวันนะอาจจะไอมีนเช้าเย็นนะคะนะก็คือว่าเกือบเดือนอะอ่านะคะ ใช้อยู่คนเดียวเนาะก็ทีนี้นะคะเราก็เลยสั่งมาสิบก้อนเนาะของเก่าเนี่ยอ่า สั่งไปก็ใช้จะหมดแล้วนะคะ แล้วพี่กุ้งน่ารักมาก พี่กุ้งแถมอ่าพวงกุญแจลาบูบูมาให้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้อ่าลูกสาวคนเล็กเนาะอ่าลูกสาวคนเล็กเขายังอายุ สิบเอ็ด ปีเขาก็คงจะชอบตุ๊กตานะคะ น่ารักเป็นพวงกุญแจอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ รถต้องขอขอบคุณพี่กุ้งมากนะคะนะที่อ่ายังนำเข้าสบู่ตัวนี้นะคะนะเพราะว่ารถวิ่งไปหาร้านอื่น แล้วก็ไม่เห็นพี่กุ้งนะมาแปะโฆษณาสบู่ตัวนี้อีกนะคะ แล้วก็นึกว่าพี่กุ้งไม่ขายแล้ว แล้วก็ไม่มีร้านไหนเอามาให้รถเลยนะคะนะก็มีร้านพี่กุ้งร้านเดียวเนี่ยแหละที่ยังไปเอาสบู่ตัวเนี้ยมาให้รถนะคะนะอันนี้ใช้ดีมากรับรอง confirm เลยนะคะนะอ่ะใช้แล้วไม่แพ้ไม่คันมาจากธรรมชาติสารเคมีไม่มีนะคะนะอ่ะตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นตัวที่หอมติดทนนานค่ะนะขอฝากร้านพี่กุ้งไว้ด้วยนะนะนางขายพวกก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะไรเยอะแยะลองเข้าไปดูนะคะรถติดแผนที่ไรแทน Facebook ของนางไว้อ่าใน Facebook ของรถแล้วนะคะนะครั้งหน้าเราจะไปรีวิวอะไรอย่าลืมมาติดตามชมนะคะนะวันนี้ขอจากลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ
Busy.